อะไรมาเนี่ยน้ำเดือดเดือดนะครับถ้าผมไม่ลองแล้วใครจะเชื่อดี่นะครับน้ำร้นำอนร้อนลวกใส่มือนะครับสูตรง่ายๆนะครับให้น้ำที่เท่าฐานธรรมดาธรรมดานี่นะครับ ที่เท่าฐานผสมกับน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืชน,น้ำมันหมูก็ได้แต่พอดีที่บ้านขายเป็ดพาโล,ลก็เลยีน้ำมันเป็ดมาใช้ผสมเข้าไปน้ำมันผสมกับที่เท่าแค่นี้เองนะครับขี่เท่าธรรมดาที่เข้าไปขี่เท่าฐานธรรมดานี่และครับ เสร็จแล้วก็ทาลงไปที่บริเวณที่โดนที่โดนรวงนะครับถามให้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพียงเท่านี้นะครับตอนทาแล้วเป็นรู้สึกยังไง เย็นแือว่าไม่เย็นครับธรรมดาเพียงแต่เราทาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าทันทีที่ทาลงไปมันจะเริ่มดูดความปวดแสบปวดร้อนออกตอนนี้ไม่แสบใช่ไหมครตอนนี้ค่อยๆเริ่มดูดลงไปแล้วครับสูตรนี้มาจากไหนครับสูตรนี้คุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็ก แล้ววันนี้นึกยังไงครับถึงเนี่ยมามาเปิดเผยครับจริงๆแล้วคุณแม่ไม่ยอมไม่ทําแต่คุณแม่ท่านเสียไปแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเป็นมันมีประโยชน์กับคนทุกคนโดยเฉพาะหน่วยดับเพลิงควรต้องมีใช้เลยครับพราะสามารถเชฟก็ได้ก็สามารถสามารถช่วยคนที่ถูก ประสบเหตุเพลิงไหม้ได้ทุกคนหายทันทีเลยไหมไม่เกินห้านาทีม,าทมันจะค่อยๆดูดความปวดสาปวดร้อนออกไปเรื่อยๆพอเรารู้สึกว่าหายปวดสาปวดร้อนแล้วเราก็ล้ังออกได้หลังจากนี้ถ้าเกิดเฮียทนรองกับคนอื่นหลังจากนี้ใครกล้าทนลองคนอยู่หลังร <laughs> องได้หรอ <laughs> ไ,หไป่กินต่อเดี๋ยวนี่ยยืนต่อโดนน้ำร้อนลวกต่อ นะครับเพียงเท่านี้มันจะดูดอาการปวดศัพษ์ปวดร้อนไปเรื่อยๆที่ชื่ออะไรครับผมชื่อธงชัยครับแล้วอยู่ที่ไหนครับอยู่แถวหลันหลวงนี่แหละครับโบเบลหลนหลวงนี่ครับแล้วเบอร์โทรศัพท์ของคุณมีไหมครับ0909587921แล้วมาบอกนี่เพราะเหตุผลอะไรครับอย,อ,ยอยากเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทานหนึ่งในโอกาสอะไรครับ ฉลองปีใหม่ละตุ๊กจีนนะครับพอเรารอจนเราหายปวดแสบปวดร้อนประมาณห้านาทีเราก็ล้างออกได้และหลังจากนี้แผลจะไม่พูพองเด็ดขาดเดี๋ยวผมขอซูมหน้าใกล้ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวโอเคผมขอจบแค่นี้นะครับครับรอโอเคครับดกดเลย